นกเขาบินจร ปีกอ่อนร่อนหน้าอินทรี ยิงกูทั้งวันเอ้ยยิงกูทั้งวันแค่แสบแสบคันคันเฮ้ยมันดีมันดีชัดช้า นกเขาบินจรปีกอ่อนร่อนหน้าอินทรีเอ้ยบินจรปีกอ่อนร่อนหน้าอินทรี ยิงทั้งวันเอ้ยยิงกูทั้งวัน คันคันมันดีมันดี นี่มึงเป็นบ้าอะไรกันนักหนาพอตื่นลืมตามึงก็ยิงมึงไปกินลังแตนตีนสิงมึงถึงได้ยิงกูอย่างนี้มึงยิงตั้งแต่เช้าตอนสายไม่สนใจว่าใครจะด่ามันแสบทั้งหูแสบทั้งตามึงรู้ไหมว่าไอ้นาหมีมึงยิงกูตั้งแต่เช้าตั้งแต่ข้าวกูยังไม่ได้หุงควันลอยไปถึงป้าถึงลุงนะกลิ่นก็คุ้งมาถึงนี่ไอ้เรื่องกลิ่นนะไม่เท่าไรแต่แสบตาที่หายนะมึงก็รู้โผล่ขึ้นจากท่อน้ำออกมาตามรูมันแสบทั้งรูหูแสบไปทุกที่ กินยาลืมเขย่าขวดหรือไงว่าไอ้ตำรวจขี้ข้าถ้ามึงไม่นิ่งไม่หยุดยิงออกมาเดี๋ยวกูจะเอาขี้ปามึงเดี๋ยวนี้เพลงก็ดังถึงกลางแยกพวกมึงหูแตกกันหรือไงเปิดอยู่ได้ไอ้เพลงเกียรติตำรวจไทยเนี่ยจนกูร้องได้จนวันนี้เปิดวันเป็นร้อยร้อยรอบไม่รู้ว่าชอบอะไรกันนักหนาถ้าชอบก็ไม่ต้องหันลำโพงมาก็หันหน้าไปทางมึงเจ้ เปิดจนแผ่นลายแผ่นสะดุดเปิดจนสุดไม่หยุดไม่หย่อนเปิดจนขี้หูกูกระเด็นกระดอนออกมาเป็นก้อนขนาดนี้เปิดเพลงยังไม่ไหวพอลากสายมาฉีดน้ำไอ้พวกบ้าพวกระยำมึงเคยทำไม่เรื่องดีเขาให้ยืนเฝ้าสภาแต่มึงบ้าฉีดน้ำใส่ถ้ามึงจะฉีดมึงก็ฉีดต้นไม้นั่นไม่ใช่มาฉีดไล่กูแบบนี้มันเปลืองน้ำเปลืองทรัพยากรนี่พ่อแม่มึงเคยสอนไหมไอ้เรื่องประหยัดเรื่องอดออมเรื่องมัธยัสถ์น่ะมันเป็นสมบัติของผู้ดีไอ้คนหนึ่งเล่นฉีดน้ำอีกสองสามก็เล่นอุบาทเอาหนังกระติกเที่ยวยิงกลาดเดี๋ยวมึงก็พลาดมาทางนี้ถ้าจะยิงนกต้องยิงบนต้นไม้ต้องใส่ใจนี่กูบอกให้รู้แต่ที่มึงเล็งไอ้นั่นนะมันปากกูที่กูอมอยู่นะมันเสียงปิ๊ดปี้นั่นนกหวีดกูอมไว้นะมันกินไม่ได้หรอกไอ้ทิศเพราะมันทำมาจากพลาสติกมึงใช้หัวคิดกันบ้างสิไอ้เรื่องโง่นะไม่ต้องบอกไอ้บ้านนอกไอ้ภูทรมึงคงเพิ่งมาอยู่ในพระนครมึงถึงปัญญาอ่อนกันสิ้นดี ออกมาพูดไม่ขาดคำว่าเสียงตูมตามก็ดังขึ้นมึงยังยืนทำหน้ามึนแถมเล็งปืนมาทางนี้นี่มึงลองหันหลังกลับไปใหม่แล้วเล็งใส่ในสภายิงลอดช่องให้ตรงห้องสุขาตรงที่ประธานสภากำลังขี้ ยิงให้ส้วมกระจายเอ่ยสำหรับเจ้านายทุกท่าน ประชุมเมื่อยกันทั้งวัน ก็วิ่งกันสมั่งก็มันดีมันดีชัดช้า นกเข้าบินจรปีกอ่อนล่อนหน้าอินทรีเอ้ยบินจรปีกอ่อนล่อนหน้าอินทรี มายิงกันทั้งวันเอ้ยยิงกันทั้งวัน ทันทันมันดีมันดี